สหกรณ์ออมทรัพย์ครูหนองบัวลำภู จำกัด ประวัติความเป็นมาของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูหนองบัวลำภู จำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์ครูหนองบัวลำภู จำกัด ได้จดทะเบียนตามพระราชบัญญัติสหกรณ์พุทธศักราช 2511 ก่อตั้งเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2537 มีชื่อว่า สหกรณ์ออมทรัพย์ครูหนองบัวลำภู จำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์ครูหนองบัวลำภู จำกัด ปัจจุบัน บริหารงานโดยคณะกรรมการชุดที่ 28 นำโดย นายกฤษดา การีชุม ประธานกรรมการ
สวัสดีครับ พี่น้องสมาชิก ชาวสหกรณ์ออมทรัพย์ครูหนองบัวลำภูจำกัด กระผมนายกฤษดาการีชุมในนามประธานกรรมการ ขอแจ้งข่าวสารประชาสัมพันธ์ดีๆของสหกรณ์ดังนี้ครับ ประเด็นที่ 1 เรามีระเบียบสหกรณ์ว่าด้วยการให้กู้ยืมแก่สมาชิกพ.ศ. 2568 ซึ่งสามารถดำเนินการปล่อยกู้ได้เดือนละ 2 ครั้ง สมาชิกนะครับสามารถเข้ามาพูดคุยหารือนะครับสิทธิในการกู้ยืมได้ที่สหกรณ์ได้แล้วนะครับ ประเด็นที่ 2 ตอนนี้เรามีโครงการแก้หนี้โดยเปิดคลินิกสหกรณ์โดยเชิญสมาชิกที่มีปัญหาการแก้ไขหนี้ภาระหนักเข้ามาพูดคุยหารือสร้างแนวทางร่วมกันนะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของสมาชิกนะครับ ทีละอำเภอนะครับเพื่อสร้างการแก้หนี้อย่างเป็นรูปธรรม ประเด็นที่ 3 ณ ปัจจุบันนะครับเรากำลังมีการบริหารต้นทุนของสหกรณ์ซึ่งณปัจจุบันนะครับเราเข้ามาบริหารจัดการในนามคณะกรรมการดำเนินการชุดที่ 28 จากต้นทุนของสหกรณ์อยู่ที่ 3.945 นะครับใน 5 เดือนเราสามารถลดต้นทุน เหลือ 3.831 ซึ่งหมายถึงเราสามารถลดได้ถึง 11.4 สตางค์นะครับนี่คือการบริหารองค์กรโดยถือวิสัยทัศน์ของสหกรณ์ว่าสหกรณ์มั่นคงสมาชิกมีความสุขขอบคุณมากครับ
นายพิทยา อาศัยรัตน์ รองประธานกรรมการคนที่ 1 นายปัจจวุฒิ อินกำบัง รองประธานกรรมการคนที่ 2 นายเกียรติพล ไวยวร รองประธานกรรมการคนที่ 3 นายอิสรา ชัยศรี รองประธานกรรมการคนที่ 4 นายสุบิน ราชชมพู กรรมการ นายธีระ ประทุมชาติ กรรมการ นายวิทวัฒน์ พัฒไทยสงฆ์ กรรมการ นายทวีสิทธิ์ ลาดบัวขาว กรรมการ นายสมบัติ จิตเจริญ กรรมการ นายกมล บุญจันทร์ กรรมการ นายธนธร บุญปรม กรรมการและเหรัญญิก นายวิทยา เพียแก่น กรรมการและผู้ช่วยเหรัญญิก นายณรงค์ฤทธิ์ บุญโสม กรรมการและเลขานุการ นายสุทธี วรจิตร กรรมการและผู้ช่วยเลขานุการ ผู้ตรวจสอบกิจการมีทั้งหมด 3 ท่าน ได้แก่ นายชวลิต เทพวารินทรามาส นายสัมฤทธิ์ เหลาเพ็ง และนายพงเทพ สิมโน ฝ่ายจัดการได้แก่ นางสาวทัศนี กำไลทอง ดำรงตำแหน่งผู้จัดการ นางสาววิภารัตน์ พวกพลับ ดำรงตำแหน่งรองผู้จัดการ และนางจงจิต ลีสม รองผู้จัดการ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทัศนีกำไลทอง ผู้จัดการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูหนองบัวลำภูจำกัด มีหน้าที่ในการดำเนินนโยบายตามนโยบายของคณะกรรมการดำเนินการและควบคุมกำกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่สหกรณ์ในด้านของโครงสร้างองค์กรก็ประกอบไปด้วยฝ่ายธุรการ ฝ่ายสินเชื่อ ฝ่ายการเงินและเงินฝาก ฝ่ายสวัสดิการ และฝ่ายติดตามเร่งรัดหนี้ รวมถึงฝ่ายบัญชี ในด้านโครงสร้างของสหกรณ์ได้พัฒนาบุคลากรในด้านการให้บริการสมาชิก โดยมุ่งเน้นการให้บริการที่ประทับใจ และให้บริการสมาชิกตลอดเวลาทำการนะคะ โดยไม่เว้นเวลาพักเที่ยงนะคะ ส่วนด้านอาคารสถานที่เราได้มีการปรับปรุงสำนักงานสหกรณ์ให้ดูทันสมัย ให้ความรู้สึกอบอุ่นเหมือนกับอยู่บ้านตัวเอง สุดท้ายนี้นะคะ เราในฐานะของฝ่ายจัดการก็ขอเชิญชวนสมาชิกมาใช้บริการที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูหนองบัวลำภูจำกัด ขอขอบคุณมากค่ะ
จุดยืนทางยุทธศาสตร์ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูหนองบัวลำภูจำกัด เป็นองค์กรที่มุ่งตอบสนองต่อสมาชิก ในมิติการออมทรัพย์ การจัดสวัสดิการที่หลากหลายอย่างเป็นธรรมและทั่วถึง เพื่อมุ่งสู่คุณภาพชีวิตที่ดีของสมาชิก วิสัยทัศน์ สหกรณ์มั่นคง สมาชิกมีความสุข
ผมเป็นสมาชิก สหกรณ์ออมทรัพย์ครูหนองบัวลำภูนะครับบำนาญ ทีนี้มาเห็นความแปลกใหม่ของสหกรณ์รู้สึกว่า เจริญรุ่งเรืองกว่า ก่อนๆเนี่ยเยอะเลย เจ้าหน้าที่สหกรณ์ก็ รู้สึกว่าให้ความเป็นกันเอง ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี รู้สึกดีใจภาคภูมิใจมากครับ
ค่านิยมขององค์กร 1. ประสาน เชื่อมโยง และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน 2. ปฏิบัติและดำเนินการที่มีคุณภาพ 3. การจัดองค์กรที่มีประสิทธิภาพ 4. สร้างการมีส่วนร่วมในการดำเนินการอย่างแท้จริง พันธกิจ 1. พัฒนาระบบการบริหารจัดการโดยยึดหลักธรรมาภิบาล 2. พัฒนาระบบการบริการโดยเน้นการใช้นวัตกรรมที่เหมาะสม 3. พัฒนาทักษะความรู้ ความสามารถ เพื่อสร้างเสริมคุณภาพชีวิตของสมาชิก 4. พัฒนาระบบสวัสดิการที่ตอบสนองต่อความต้องการของสมาชิก และการเปลี่ยนแปลงด้านเศรษฐกิจและสังคม 5. พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในทุกมิติเพื่อมุ่งสู่การเป็นสหกรณ์แห่งความเป็นเลิศ การจัดสวัสดิการสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูหนองบัวลำภู จำกัด คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูหนองบัวลำภู จำกัด ได้พิจารณาเห็นเป็นการสมควรจัดตั้งสวัสดิการสงเคราะห์สมาชิก เพื่อเป็นสวัสดิการสงเคราะห์ให้แก่สมาชิก และเพื่อลดความเสี่ยงของสมาชิกผู้กู้ ผู้ค้ำประกัน และสหกรณ์ อันเป็นประโยชน์ในการดำเนินการและการติดตามหนี้ของสหกรณ์ว่าจะได้รับการชำระหนี้คืน และเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สร้างความมั่นคงให้กับสมาชิกและสหกรณ์
สวัสดีค่ะสหกรณ์ออมทรัพย์ครูหนองบัวลำภูจำกัด ยินดีให้บริการสมาชิกทุกท่านค่ะ สหกรณ์มิติใหม่ ใส่ใจบริการค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะ